ยินดีต้อนรับสู่บ้านขนมผูกรักและปอเปี๊ยะจิ๋วค่ะ
อีกหนึ่งหมู่บ้านชุมชนที่ได้ขึ้นชื่อว่ามีวัตถุดิบจากท้องทะเลมากแห่งหนึ่งในจังหวัดสตูล ต้องที่ชุมชนนี้เลย ชุมชนตำบลเจ๊บิลัง อำเภอเมืองจังหวัดสตูล ที่นี่มีอาหารทะเลสดใหม่ทุกวัน และยังมีการแปรรูปเป็นอาหารคาวหวานอีกด้วย โดยที่บ้านขนมผูกรักปอเปี๊ยะจิ๋ว ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ 2 เขตเทศบาลตำบลเจ๊บิลัง ภายใต้กลุ่มส่งเสริมอาชีพสตรีเจ๊บิลัง ที่มีการรวมตัวกันมานานกว่า 10 ปี เริ่มแรกจากการทำขนมผูกรัก และพัฒนามาเป็นปอเปี๊ยะจิ๋วไส้ปลา ไส้กุ้ง และล่าสุดได้มีการทำไส้ถั่ว ขายกลุ่มกินเจหรือมังสวิรัติกับสมาชิก 14 คน ส่วนใหญ่เป็นสตรีในหมู่บ้าน หลังเสร็จงานหลักในครอบครัว ซึ่งบ้างก็ทำสวน ค้าขาย ก็มาช่วยกันทำขนม เป็นงานรองกันอยู่ภายในหมู่บ้าน ทำอยู่อย่างนี้กันอย่างมีความสุข
ดีไหมคะอาชีพนี้
ดี
ดียังไง
<laughs>
ไม่ต้องไปไหน
ไม่ต้องไปไหนอยู่ตรงนี้เวลาจะไปกินงานก็ไป เวลาจะไปก็พาไปเที่ยวก็ไป แต่มันจะมาอยู่ตรงนี้ <laughs>
ชอบมีความสุขดีนะ
อ่า
ค่ะ
สำหรับวัตถุดิบหลักของปอเปี๊ยะจิ๋วมีเนื้อปลา 80% แป้ง 14% สมุนไพรอีก 2% สำหรับเครื่องสมุนไพรประกอบด้วย พริกแห้ง ใบมะกรูด หอมแดง ขิง ข่า และตะไคร้ ผัดคลุกเคล้ากันใช้เวลาทำไส้ 1 วันเต็ม จากนั้นช่วยกันนั่งห่อ ก่อนนำไปทอดซับน้ำมันจนแห้ง แพ็คใส่บรรจุภัณฑ์ ออกบูธขายครั้งละ 1,000 กล่อง หากซื้อราคาส่งกิโลกรัมละ 300 บาท หรือกระปุกละ 100 บาท ส่วนขนมผูกรักกิโลกรัมละ 220 บาท ด้านนางชมัยพร หมันสง่า ประธานและผู้ก่อตั้งขนมผูกรักปอเปี๊ยะจิ๋วบอกว่า สำหรับขนมผูกรักหรือปอเปี๊ยะจิ๋ว เป็นอาหารวัฒนธรรมที่มีการแลกเปลี่ยนกันกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซีย และมีการปรับรูปลักษณ์ให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น และไส้ที่เยอะขึ้น เป็นอาหารทานเล่นเพลินๆ อร่อยดีมีประโยชน์
ค่ะ ส่วนมากเราจะตั้ง ร้านขายของฝากในตัวเมือง แล้วออกบูธ แต่ว่าเรื่องปอเปี๊ยะจิ๋วอ่ะส่วนมากจะลูกค้าประจำคือออเดอร์ ลูกค้าประจำอยู่แล้วอะค่ะเขาจะรู้ตัวนี้ว่างานของเขาจะช้า แล้วก็เขาก็พยายามออเดอร์มาแล้วก็ล่วงหน้าค่ะ
ทั้งกลุ่ม
สมาชิกมีรายได้เฉลี่ยต่อเดือน 3,000 บาท ถึง 5,000 บาท และช่วงไหนมีออเดอร์ชุกๆ เคยแตะที่หลักหมื่นบาทต่อคน สนใจติดต่อดูงาน หรือสั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทร 0831833044 ทางกลุ่มยังมีเครื่องหมายฮาลาล และมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือมผช.ด้วย ส่องใต้นิวส์รายงาน